ตอนนี้เนี่ยโลกเรากำลังเข้าสู่ยุค AI แบบเต็มตัวใช่ไหมครับ แต่มีคำถามใหญ่ข้อหนึ่งเลยที่ทุกคนทั้งในแวดวงเทคโนโลยี แวดวงพลังงานกำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่ครับ
คือไอ้เจ้า AI พวกนี้เนี่ยมันต้องการพลังงานแบบมหาศาลเลยนะครับคำถามคือ แล้วเราจะไปเอาพลังงานมากมายขนาดนั้นมาจากไหนกัน เอแต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเลยนะ มันอาจจะลอยอยู่เหนือหัวเราทุกวันนี้แหละ แล้วก็กำลังกลายเป็นโอกาสครั้งสำคัญมากๆ ในตลาดหุ้นพลังงานแสงอาทิตย์นี้เองครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยครับว่า เรื่องของโซลาร์เซลล์ในปี 2026 เนี่ย เกมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องไปรักโลกกันเถอะหรือพลังงานสะอาดอีกต่อไป แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของความจำเป็น แบบจำเป็นจริง ๆ ครับ
คือตอนนี้มันมีเมกะเทรนด์ใหญ่ ๆ 2 อันเลยที่วิ่งเข้ามาชนกัน หนึ่งก็คือเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน ทุกประเทศตอนนี้อยากจะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 คือการมาของ AI ที่แบบ โอ้โห มันเหมือนสัตว์ประหลาดที่กินไฟแบบไม่หยุดเลย Data Center ทั่วโลกเนี่ยต้องการไฟฟ้าที่ทั้งสะอาด ทั้งนิ่ง แล้วก็ต้องมีให้ใช้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ
เอาละครับ ทีนี้ถ้าอยากจะเข้าใจโอกาสในตลาดนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นนะ เราต้องมาแงะดูโครงสร้างของมันกันก่อน ลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับว่าอุตสาหกรรมโซล่าเนี่ยมันก็เหมือนกับระบบนิเวศขนาดใหญ่ๆ อันหนึ่งเลย ที่ทุกชิ้นส่วนมันทำงานเกี่ยวโยงกันหมด
ในระบบนิเวศที่ว่าเนี่ยนะครับมันจะมีผู้เล่นอยู่ 4 กลุ่มหลักๆ ด้วยกัน กลุ่มแรกเลยคือผู้ผลิตก็คือคนที่สร้างแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมา ต่อมาคือกลุ่มผู้คุมระบบ พวกนี้คือคนทำเทคโนโลยี เป็นเหมือนสมองกลของบ้านที่ใช้โซลาร์เซลล์เลย จากนั้นก็เป็นผู้ติดตั้ง ที่เอาของทั้งหมดเนี่ยไปติดให้ตามบ้าน และสุดท้าย กลุ่มผู้สร้าง กลุ่มนี้จะทำโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ระดับประเทศเลยครับ ทั้ง 4 กลุ่มนี้แหละครับ คือจิ๊กซอว์ที่ต่อกันเป็นภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมโซลาร์
โอเค พอเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าในแต่ละกลุ่มที่ว่ามาเนี่ย มันมีใครเป็นตัวท็อป เป็นดาวเด่นที่น่าจับตามองกันบ้าง เริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยผู้ผลิต ถ้าพูดถึงกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีใครเด่นเกิน First Solar หรือตัวย่อ FSLR ไปได้แล้วครับ บริษัทนี้คือเบอร์หนึ่งเป็นแชมป์การผลิตในอเมริกาเลย จุดแข็งที่สุดของเขาเลยนะ คือการที่โรงงานอยู่ในอเมริกาเองนี่แหละ มันทำให้ได้ประโยชน์จากนโยบายรัฐบาลเรื่องภาษีอะไรต่างๆ เต็มๆ และที่สำคัญมากๆ คือ ไม่ต้องไปปวดหัวกับเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเหมือนเจ้าอื่นๆ ที่ต้องไปผลิตนอกบ้าน แล้วถ้าถามว่าความต้องการแผงที่ผลิตในอเมริกามันเยอะขนาดไหน เอาเป็นว่า ถ้าวันนี้เราจะไปสั่งแผงล็อตใหญ่ๆ จาก First Solar นะครับคิวที่ได้เนี่ยอาจจะยาวไปถึงปี 2030 เลย โอ้โห นี่แหละครับ คือภาพที่มันสะท้อนความต้องการของจริงได้ชัดที่สุดแล้ว โอเค มีแผงแล้ว แต่มีแผงอย่างเดียวมันยังไม่จบนะครับ เรายังต้องการส่วนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ สมองของระบบ ไอ้เจ้าตัวที่จะคอยแปลงไฟจากแผง ให้กลายเป็นไฟที่เราเสียบปลั๊กใช้กันในบ้านได้นั่นเองครับ ในตลาดนี้เนี่ยมีผู้เล่นตัวหลักๆ อยู่ 2 เจ้าที่เทคโนโลยีเขาต่างกัน เจ้าแรกคือ Enphase เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Microinverter ติดไว้ใต้แผงทุกอันเลย นึกภาพง่ายๆว่า แต่ละแผงทำงานแยกกัน เหมือนหลอดไฟคนละดวงไปเลย ส่วนอีกเจ้า Solar Edge จะใช้ Power Optimizer คู่กับ Inverter ตัวใหญ่ตัวเดียว อันนี้จะเหมือนเรามีสวิตช์รีไฟให้หลอดไฟแต่ละดวง ก่อนจะส่งไฟไปที่สวิตช์ใหญ่ของบ้าน ซึ่งทั้งสองแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับ มีแผงมีสมองแล้วก็ต้องมีคนเอาไปติดให้ใช่ไหมครับ ผู้นำในตลาดนี้ก็คือ Sunrun หรือ RUN ครับ จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือ เขาไม่ได้แค่ขายของแล้วจบไปนะ แต่เขาขายพลังงานในรูปแบบสมาชิกรายเดือน feel เหมือนเราจ่ายค่า Netflix เลยครับ แล้วเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆตอนนี้ ก็คือการขายพ่วงแบตเตอรี่เก็บไฟเข้าไปด้วย
และสุดท้ายครับ กลุ่มผู้เล่นรายใหญ่ยักษ์ที่ทำโปรเจกต์ระดับประเทศหรือระดับโลกเลย คนแรกคือ NextEra Energy หรือ NEE นี่คือบริษัทพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ เขาสร้างโซลาร์ฟาร์มกันแบบมหึมา ส่วนอีกบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ เหมือนกันคือ Nextracker หรือ NXT บริษัทนี้ทำอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ แต่สำคัญมาก ๆ ที่ชื่อว่า SolarTracker ครับ
ไอ้เจ้า SolarTracker นี่มันทำอะไรนะครับ ง่ายๆเลยครับ มันทำตัวเหมือนดอกทานตะวันนะครับ คือมันจะคอยหมุนแผงโซล่าให้หันหน้าหาดวงอาทิตย์ ตลอดทั้งวัน ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อนนะ แต่มันเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟได้ถึง 20-30%เลยนะครับ ซึ่งพอเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ๆแล้วเนี่ย ตัวเลขนี้มันคือเงินมหาศาลเลยนะ
เอาละครับ พอจะรู้จักหน้าค่าตาผู้เล่นแต่ละรายกันไปแล้วเนอะทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันอีกหน่อย มาดูกันว่าตอนนี้มันมีลมแบบไหนที่กำลังพัดหนุน หรือพัดต้านอุตสาหกรรมนี้อยู่บ้าง
ประเด็นมันคือแบบนี้ครับ มันมีทั้งลมที่ส่งให้ไปข้างหน้า และก็ลมที่คอยต้านไว้ ลมส่งที่แรงที่สุดเลยนะ ก็คือความต้องการไฟฟ้าจากโลก AI กับนโยบายของรัฐบาลที่คอยหนุนหลัง แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีลมต้านเหมือนกัน อย่างเรื่องดอกเบี้ยที่ยังสูงอยู่ อันนี้ทำให้คนกู้เงินมาติดโซล่าแพงขึ้น แล้วก็เรื่องการเมือง อันนี้ก็คาดเดายาก พร้อมจะเปลี่ยนทิศทางลมได้ตลอดเวลาครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาลองดูกันว่า ถ้าจะมองหุ้นกลุ่มนี้เนี่ย เราจะใช้กรอบความคิดแบบไหนมองได้บ้าง แต่ต้องย้ำกันตรงนี้ชัดๆก่อนเลยนะครับว่า นี่เป็นแค่กรอบแนวคิดเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะ ไม่ใช่การชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้นครับ
ถ้าจะให้แบ่งง่ายๆนะครับ เราอาจจะมองผ่านเลนส์ได้สัก 3 แบบ แบบแรกคือมองหาตัวที่พื้นฐานแน่นๆ แข็งแกร่ง แบบที่ 2 คือมองหาตัวที่โตเร็วๆ โตแบบก้าวกระโดด และแบบสุดท้ายคือมองแบบกระจายความเสี่ยงไปเลย เอาทั้งอุตสาหกรรม อย่างถ้ามองแบบเน้นพื้นฐาน ก็จะไปเจอบริษัทที่มั่นคงแล้วมีกำไรชัดเจนอย่าง First Solar หรือ NextEra แต่ถ้ามองแบบเน้นการเติบโต สายตาก็อาจจะไปจับจ้องที่บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Nextracker ที่ตลาดกำลังโตเร็วมากๆ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า โอ้เลือกไม่ถูกอยากได้ทั้งหมดเลย การมองผ่านกองทุน ETF ที่ชื่อว่า TAN ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ เพราะมันเหมือนเราได้ซื้อหุ้นของผู้เล่นตัวท็อปๆทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยในทีเดียว
แต่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะครับ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในวันนี้ก็คือ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันก้าวข้ามคำว่าพลังงานทางเลือกไปแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นหนึ่งในพลังงานหลักที่โลกยุคใหม่จะขาดไปไม่ได้แล้วจริง ๆ ครับ
และสุดท้ายผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและพลังงานแบบนี้ พลังงานสะอาดมันจะกลายเป็นทองคำยุคใหม่ได้จริง ๆ หรือเปล่า และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของตลาดหุ้นโซล่าในสหรัฐที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวกบิตคอยน์คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี